จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เพิ่นได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่าวันพระมหาธีราชเจ้านั่นเองค่ะ โดยนายนิกรทองจิตค่ะนายอำเภอปทุมราชวงศารักษาราชการแทนปลัดจังหวัดอำนาจเจริญนำจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันพระมหาธีราชเจ้านะคะ อยู่ที่โรงเรียนพนาศึกษาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ โดยร่วมกันทาสีบริเวณ ริมฟุตบาทนะคะ และก็ฉีดน้ำล้างทำความสะอาดถนน เก็บกวาดขยะมูลฝอยใบไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ ให้เป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อยสวยงาม เพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี ความมีน้ำใจในสังคมไทย ร่วมทั้งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะมุ่งทำประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคม และก็ความเป็นอยู่ในชุมชน ให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการประสานเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือ ในการเฮ็ดงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาในการที่จะมามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาพื้นฐานของชาติ ให้กับคนในชาติในชุมชน ให้มีความสุขที่ยั่งยืนสนองพระราชปณิธาน รักษาสืบสานต่อยอดสืบไปค่ะ